อดใจไหวได้ยังไงครับ กับรถเข้าใหม่คันนี้ประหยัดกว่ารถใหม่ถึงหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทครับ มาใหม่เลยนะครับ กับ Premium เอส ยู วี car คันนี้นี่คือ GLA สองร้อย AMG ครับ ที่สำคัญครับ สภาพสวยๆ แบบนี้รถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย เริ่มต้นกันที่ด้านหน้าเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงดาวโจมดาวใหญ่นะฮะแล้วก็grille pod ด้านหน้ารวมถึงกันชนด้านหน้า ไม่มีริ้วรอยจากการใช้งานหนักเลยนะ ไฟหน้าของเขาเป็น แอล อี ดี High Performance ครับมีระบบเปิดปิดอัตโนมัติไฟสูงต่ำอัตโนมัติแล้วก็สภาพสวยๆแบบนี้ใครสนใจก็ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดครับเครื่องยนต์เขาเป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดสาม ลิตรประหยัดน้ำมันได้ถึง สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร เกียร์อัตโนมัติเป็น เจ็ด สปีดนะ คันนี้ก็เป็น เซเว่น G-Tronic ดี ซี ที นะ ใครที่ชื่นชอบในเรื่องของเทคโนโลยี อัตราการเร่ง ความขับสนุกนะ แล้วก็ความประหยัดน้ำมัน คันนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอนครับ เป็นรถอเนกประสงค์ที่มีราวหลังคา สามารถที่จะบรรทุกสัมภาระเพิ่มเติมได้ ติดฟิล์มพร้อมใช้งานรอบคัน กระจกมองข้างก็เป็นแบบปรับ แล้วก็พับเก็บไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวในตัวด้วย สนใจรถคันนี้ก็อย่ารอช้าครับ ติดต่อ one two auto ด่วนได้เลย รถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ครับ ด้านท้ายของรถคันนี้นะครับก็จะมีความสปอร์ต มีความหลังคาลาดลงมานะฮะ มีสปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่ สาม ที่ปัดน้ำฝน ไฟท้าย แอล อี ดี ที่เรียกได้ว่ารูปทรงโฉบเฉี่ยวนะส่องสว่างก็ดูสวยงามครับ กันชนด้านท้ายจะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังกล้องมองหลังรวมถึงปลายท่อคู่ชุดแต่ง AMG แบบนี้เลย เปิดด้านท้ายนะครับ จุดหนึ่งที่ผมชอบก็คือจะมีระบบ kick sensor หรือว่า hand free นั่นเอง ใครที่มีกุญแจอยู่ในตัวสามารถเปิดแบบนี้ได้เลยนะ ก็เรียกได้ว่าสะดวกสบายในการใช้งานมากๆ อุปกรณ์ครบครับ ม่านบังของนิรภัยมีพื้นที่เก็บสัมภาระดีนะฮะ แล้วก็น็อตเดิมฝากระโปรงเดิมไม่เคยมีการทำสีมาก่อน คันนี้นะครับรถประวัติสวยสวิตศูนย์นะ แล้วก็สภาพด้านท้ายสวยๆครับ สภาพภายในนะครับดีไซน์เนี่ยหรูหราทันสมัยแล้วก็สวยสปอร์ตน่าใช้งานครับออปชั่นต่างๆจัดเต็มมาเลยนะฮะแล้วก็สภาพนี่ยังสมบูรณ์แบบอยู่เลยเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับแล้วก็มี Memory Seat ถึง สาม ตำแหน่งทั้งซ้ายและขวาเลย หน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่แอร์ปรับอากาศออโต้รวมถึงอุปกรณ์ออปชั่นอื่นๆนะที่ทันสมัยมากมายเลยนะคันนี้ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของความใหม่นะฮะแล้วก็ประวัติสวยสวิตศูนย์อุปกรณ์ครบมี book service ให้ตรวจสอบมีเล่มทะเบียนเจ้าของลำดับเดียวพร้อมโอนด้วยคันนี้นะครับสภาพสวยๆแบบนี้นะใครสนใจก็ห้ามพลาดเลย มาดูรถคันนี้ได้ที่ one two auto คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับคันนี้นะครับก็ขอเสนอค่าตัวเขาเพียงแค่หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น และใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อที่ one two auto ได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่งหกเจ็ดสี่ห้าแปดแปดห้า บอกว่าดูมาจากคลิปนี้รับรองได้ของแถมพิเศษแน่นอนครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นเรามี warranty ให้กับลูกค้าทุกท่านถึง สาม ปีหรือ สามหมื่น กิโล คุ้มครอง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รายการและคุ้มครองทั่วประเทศด้วย อยู่ที่ไหนก็เป็นลูกค้าของ one two auto ได้ครับ เพราะ one two auto ซื้อรถมีคุณภาพ ขายรถมีคุณธรรมครับ สวัสดีครับ